ผู้หญิงสีขาวคือชาวพยาบาล คืนวันพันผ่านยังซึ้งในดวงใจ ฉันจำได้ดี คืนที่ฉันเจ็บป่วยกาย ได้สมสารไป เป็นคนไข้อนาถา
ค่ะ รุ่น 9 ของเราก็เริ่มต้นเมื่อปี 2522 เข้าเรียนกัน100คนนะคะ แต่ก็จบพร้อมกันเนี่ย 90 คน หลังจากจบแล้วทุกคนก็ประสบความสำเร็จทั้งชีวิตส่วนตัว ครอบครัวและชีวิตการทำงาน ก็ได้รับคำชื่นชมจากผู้ร่วมงาน ผู้บังคับบัญชานะคะว่าทำงานดีรับผิดชอบบนพื้นฐานของความรู้แต่ความสำเร็จอันงดงามเราเนี่ยมาจากแรงบันดาลใจของท่านอาจารย์สายหยุดนิยมวิภาคถึงแม้ว่าท่านจะเป็นคณบดีของเรารุ่นสุดท้ายที่พวกเราเข้ามาเรียนก็ตาม แต่ว่าเราก็ได้รับการหล่อหลอมจากอาจารย์ทั้งคณะให้เป็นคนดีทำงานดี แล้วก็ทุกคนก็ประสบความสำเร็จ วันนี้ก็นำเสนอตัวอย่างของเพื่อนๆรุ่น 9 ที่ประสบความสำเร็จแค่ 9 คนตามรุ่นเลยนะคะ คนแรกเนี่ยก็คือคุณน้อยบรรจง ซึ่งเป็นหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลสิรินธรกรุงเทพคนที่2รอล่าหรือลอลานีเป็นผู้ในการการตลาดฝ่ายการต่างประเทศของโรงพยาบาลสมิติเวชคนที่3คุณนิ่มเกษรโรงพยาบาลศรีนครินทร์เป็นพยาบาลดีเด่นของสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คนที่4คุณปุ๋ยกนิกาเป็นผู้ในการศูนย์คนตาบอดภาคเหนือ แล้วก็ได้รับรางวัลคนดีศรีเขลางนครลำปาง คนที่5คุณเล็กนุจรีแห่งโรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็ได้รับรางวัลสีมอดินแดงของปีนี้ คนที่6ดร.เอื้อนจิตแห่งโรงพยาบาลศรีนครินทร์เพิ่งเกษียณปีนี้ และปัจจุบันก็คือภริยาท่านอธิการบดีคนปัจจุบันของมหาลัยขอนแก่นนะคะ คนที่ 7 คุณเหมียว หรือคุณธารินี หัวหน้างานบริการพยาบาลโรงพยาบาลศรีนครินทร์คนปัจจุบัน คนที่ 8 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลดา เป็นข้าราชการดีเด่น และก็เป็นพยาบาลจิตเวชดีเด่นของสมาคมพยาบาลจิตเวชแห่งประเทศไทย และก็ปัจจุบันเป็นประธานชมรมศิษย์เก่ามหาลัยขอนแก่นจังหวัดมหาสารคาม และคนที่ 9 ซึ่งเป็นที่น่าภูมิใจมาก เป็นที่ได้รับคำชื่นชมอย่างกว้างขวางก็คือคุณอ้อยหรือดร.กฤษดาแสวงดี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งระดับ 11 ในกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็เป็นพยาบาลที่เข้าสู่ตำแหน่งนี้อย่างสมภาคภูมิ แล้วก็เดือนที่แล้วได้รับรางวัลดีเด่น พยาบาลดีเด่นในเอเชียแปซิฟิกจากผลงานการพัฒนา และก็ผลักดันการแก้ปัญหากำลังคนด้านสุขภาพในประเทศไทยค่ะ
ช่วยรักษาดวงใจ เธอคือดอกไม้ อยู่ในป่าเหงา เธอคือสีขาวในโลกสีดำ เธอคือตัวแทนแห่งเมตตาธรรม ช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนคนโส